สบายดีเบิดซุผู้ซุคนเด้อจ้า มื้อนี้น้องต้อยสิมากินหมากพร้าวเด้อจ้า หมากพร้าวน้องต้อยขูดใส่น้ำตาลเด้อจ้า มาเด้อ แซ่บๆ นำกันเด้อจ้า กินของหวานแต่เช้า
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เฮาก็สิมากินหมากพร้าวเด้อจ้า พร้าวหอมเฮาก็ขูดๆ แล้วน้ำตาลใส่ แล้วเฮาก็สิมากินของหวาน กินของหวานแล้วเฮาก็สิไปจดชื่อค่ะ แล้วก็ไปจองโต๊ะ ฟ้า จดชื่อซื่อๆ เพิ่นว่าไปจองโต๊ะ
หวาน
หวานหอม มะพร้าวหอม กินเนาะ หวาน แซ่บ หอม หอมมัน ฟ้าก็อาบน้ำเตรียมตัวไปโรงเรียนเพิ่น ไปกะไปจองโต๊ะจองตั่งซื่อเด้อพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ทันได้เข้า มื้ออื่นเข้า มื้ออื่นเป็นมื้อเฮียนเลย แบบ เกดเพิ่นยังบ่ทันตื่นนอนพี่น้อง พิมพ์สวย พอแล้วกิน
ตาย เอาไปกินน้ำไป
ไปกินน้ำไป น้ำ แม่เฒ่าลีเพิ่นกะไปวัดเด้อพี่น้อง ไปวัดแต่เช้า ยืนชิม บ่ถืก มาพี่แม่เกาะให้ ไปโฮงเฮียนต้องนุ่งผ้าถุงเด้อพี่น้อง เพราะว่าอัน ป.1 แล้วเขาสินุ่งซิ่น ขั้นอนุบาลแล้วเขาสินุ่งกระโปรง ว่ากินหน่อย ແຊບ. ມາເດີ້ FC ທຸกคนเด้อจ้า กินของหวานมื้อเช้า หวานมันหอม มะพร้าว มะพร้าวหอม ตอนยังน้อยแม่เฒ่า แม่น้องต้อยพากินตลอดแบบนี้ แต่อันนี้
เตะหลาย
เมื่อกี้นี่กะโทรศัพท์ตกเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าไม้จับกล้องมันบ่ดี น้องต้อยขอโทษขออภัยนำเด้อจ้า ถ่ายมาปุ๊บตกเลย เกือบอันโทรศัพท์น้องต้อยสิบ่แตก ลงทางหน้าเลย ลงจากกะโหล บักดังปั้งแฮงเนี่ย แต่ว่าบ่เป็นหยัง
คน
คันแตกหั้นแล้วพี่น้อง ให้เงินให้บ่มีซื้อ แซ่บบ่
ไปโรงเรียนแล้วฟ้า
มื้ออื่นไปเฮียนเลย เอากระเป๋าไป มื้อนี้เราบ่ได้เอาไป นุ่งเครื่องธรรมดาไป แซ่บ อิ่มข้าวเลย มากิน
มาไวอยู่ร้านตรงโต๊ะ
โต๊ะบ่ได้ไว มาไว
9 โมง 10 โมงนะ
ขันทองเพิ่นกะบ่มีอันรถถีบพี่น้องเอ้ย น้องต้อยกะสิอันไปพาไป พาอันไปของไอ้ขันก่อน ว่ามันจดชื่อโรงเรียน แล้วกะนำหลังก็คือฟ้า เพิ่นเป็นห้องน้อยก็ไปนำหลัง รถถีบก็บ่มี น้องต้อยก็จักยากแหละพี่น้องเอ้ย กะเที่ยวไปส่งผู้นี้แน่ จักสิไปส่งผู้นี้แน่ จักสิไปรับผู้นี้ จักสิรับผู้นี้ ผู้เดียวพี่น้องเอ้ย จักสิเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่แน่ มันบ่มีคนไปรับไปส่ง รถถีบก็บ่มี ยาก ซื้อเอาก็บ่มีเงินลูกเอ้ย ยาก เข้าโรงเรียนก็โรงเรียนก็ไกล ถ้าย่างไปก็บ่ฮอด ขี่รถนำหมู่ก็เพิ่นก็เกรงใจเขา ถ้าขี่รถ เขาก็ขี่รถถีบ เขาสิดุปั่นเฮาเนาะ เมื่อย ดุปั่น
โรงเรียนคงไกล
โรงเรียนก็บ่ไกลๆพี่น้อง ประมาณ 2 กิโล ปั่นรถถีบไป
ส่ำมือบนทางยางนะมือทางยาง
บ่ซ้ำ เนาะ โรงเรียนพานี่ก็ โอ้ ไปหั่นไปหั่นนะ ประมาณ โรงเรียนพาประมาณกิโลปลาย โรงเรียนขันก็ประมาณ 2 กิโลปลายเนาะ ถ้าไปส่งก็ไปส่งสามเวลาพุ่นนะพี่น้องเอ้ย คือ ตอนเช้า ตอนสวย ตอนแลง โรงเรียน เพราะว่าเลิกโรงเรียนมาก็ต้องมาเฮือนเนาะ มากินข้าว ถ้าเฮามีเงินแค่แน่ เฮาซื้อข้าวเปียกข้าวปุ้นข้าวหยังกิน เฮาก็บ่ได้มาเนาะ แต่เฮาบ่มีก็ต้องมากินข้าวเฮือน <laughs> มาเฮือนมีหยังเฮาก็ต้องกิน เอามาพร้อมหมู่แหละ เขาเจ้ามา โรงเรียนมา ซื้อหมวก มาเลิกโรงเรียนแล้วซื้อหมวกซื้อหัวมา
แดดฮ้อน
แดดฮ้อนเด้อ
หมวก
เอาหมวกเขาเจ้ามากด เอาเป็นได้บอกกี่รถถีบ ขี่รถถีบตั้งทางกดมานำสี่เบื้องหนึ่ง จับอันหนึ่ง มันกดปืดเลยเนาะ
ไฟฟ้าจับไหม
ฟ้าคนละห้อง ฟ้ากันเจ๊กแล้วขี่รถถีบไปแห่งย่านฟ้า ถ้ามีรถถีบแบบนี้ลงจะคลอง <laughs> ขี่ลงจะคลองอะไรฟ้า
แม่ก็ซื้อเลยสองคัน เลยสามคันหนึ่ง
ไปซื้อให้ลูกคันหนึ่ง
เจ้าของ
ซื้ออัน ถ้ามีเงินนะพี่น้อง น้องต้อยก็ซื้อให้ขันทองคันหนึ่ง เดี๋ยวฟ้าคันหนึ่งให้เพิ่นเฮียนที่ เฮียนขี่ แพงได้คันรถถีบ ของคันกะ
3-4 พันเนาะ
เออ คันหนึ่ง 3-4 พันแหละ แพงได้รถถีบนะพี่น้องเอ้ย คันน้อยก็แพงคือกัน คันน้อยก็ระดับ 6,000 รถถีบมันส่ำรถถีบไทยแพงได๋ เต็กเงินบาทขึ้น เขาไล่เงินบาทแพง รถถีบใหญ่คือรถถีบแม่เฒ่าแฮงแพง ถีบเอาไปเอารถไทย รถถีบนะพี่น้อง หรือว่าจักรยาน จักรยานนี่สิเป็นรถจีนหรือว่าเป็นรถไทยเนาะ เฮาต้องเอาซื้อรถไทย เพราะว่าขี่เป็นปี เอาอันเพียนอันเฮารักษาได้ก็ขี่ 2 ปีพุ้นโรงเรียนค่ะ แล้วเฮาก็ค่อยขี่ไปแล้ว คันเฮามี บ่มีก็น้าสาวค่อยขี่ไปอีก คันดองเพิ่นก็ยากพี่น้องเอ้ย เที่ยวไปส่งเอาเนาะ ให้แม่ๆ คาเวียกอะ ย่างมาเอา พาเพิ่นมีรถถีบ มีรถถีบให้เพิ่นเฮียนขี่ เฮียนขี่เพิ่นกะเป็นพี่น้อง ว่ามีส่ำเพิ่นนั่นแหละ เขาขี่รถถีบเป็น ขี่รถถีบหรือว่าขี่จักรยาน มีหมู่ขี่ไปพร้อมเดียว แต่ตอนนี้เพิ่นกะยังขี่บ่เป็น บ่มีรถถีบ ถ้ามีรถถีบเพิ่นเฮียนซุมื้อ ขี่ซุมื้อเพิ่นกะเป็น หมู่ก็มาชวนเช้านี่ บ่มีรถถีบว่ะ เฮาสิไปนำน้าสาวเฮาว่ะ เฮาสิขี่รถจักรไปว่ะ หมู่เพิ่นก็ เอ้า เฮาไปก่อนเด้อว่ะ ไปหาโรงเรียนว่ะ หมู่เพิ่นก็ไปหาโรงเรียน จังเฮาก็ เฮากินนี่เฮาก็ไปเนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็น้องต้อยลาไปก่อนเด้อจ้า
สบายดีพี่น้อง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม น้องต้อย คำม่วน แล้วก็ขอบคุณ FC ทุกคน ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์จ้า ขอบคุณเด้อ FC ทุกคนเด้อจ้า ที่ให้กำลังใจน้องต้อยเนาะ น้องต้อยก็มีกำลังใจสู้เด้อจ้า คลิปนี้น้องต้อยก็กล่าวว่าสบายดี พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า บ๊ายบาย